เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านนะครับในคลิปนี้นะผมจะล่าค่าหัวนะครับโดยใช้ผลพานะครับไล่หัวเลยฮะเราจะใช้หมัดนะฮะในการต่อยนะ EP นี้จะเสียค่าหัวหรือจะได้ค่าหัวนะครับขอคนละ1กำลังใจนะฮะ1ไลค์เท่ากับ1กำลังใจครับผมโอเคครับผมไปรับชมคลิปกันเลย โอเคครับท่านผู้ชมหลังเรา ไปโดนลุมสกรรมมาผมก็ได้เปลี่ยนนะครับเป็นดาบใหม่ ก็คือผมโดนลุมนะครับแต่ผมขี้เกียจเอาคลิปมันลงก็เลยตัดมาเป็นฉากนี้เลยนะครับกลัวคนดูน่าเบื่อนั่นแหละก็เลยน่าจะเป็นสวรรค์ของผมนะในการล่าค่าหัวนะโอ้โห thank you ครับผมแตกหนึ่งฮะแตกสองครับผมท่านผู้ชมตัวที่3ต้องมาเรียบร้อยครับผมโอ้โหตายเร็วเกินฮะโอ้อะไรมันจะสวรรค์ขนาดนี้ครับ ก็ได้ค่าหัวมาคืนเยอะเลยแหละ <laughs> โคตรเกรียนก็อย่าไปหาไปเล่นขออนุญาตตีแอดมินสักแป๊บหนึ่งนะฮะขออนุญาตมันตีมันกันโอเคครับเหมือนเขาจะแค้นฮะเขาเปิด PVP ครับท่านผู้ชมมาดิฮัลโหลแตกหนึ่งโอ้โหใครโดนฆ่าวะน่ะอ้าวไอ้นี่ไม่เปิดมาดิ ผมจะตาย ฮัลโหลใครมันเปิด PVP วะเมื่อกี้ไม่เห็นผมเห็นอยู่นะเหมือนเห็นคนเปิด PVP อยู่ ไปไหนแล้ววะเนี่ยฮัลโหลมาสิโอ้ยลุงตุงนางโคตรเยอะนี่มันอะไรกันนี่มันฝูงพาครับท่านผู้ชมดูเอาแล้วกันเนาะ โอ้โหโคตรแบบโนเนียมาก โอ้โหจังหวะนี้ผมฆ่าแล้วครับ มาดิ มาเรียบร้อยครับตายหนึ่งครับท่านผู้ชม มีใครอีกไหมในนี้ไม่มีโอ้นี่มันสวรรค์การล่าค่าหัวครับท่านผู้ชมตายไปหมดตายไปหมดโดนี่โอ้ โนเนียโนเนียโอ้อะไรปะเนี่ยมาดิมา come on guys มาผมใส่ให้ยับเลยมาไอตัวไหนมึงเปิดพีมึงรอตายได้เลยโอ้แตกหนึ่งแตกสองโอ้ เหี้ยกลายเป็นโกขัดไปหมดตายตายนี่ค่าหัวฟรีฮะนี่แตกแตกแตกไปหมดโอ้โห my god อะไรครับเนี่ยท่านผู้ชม โอ้อ้าวตาย เอามันบอกว่า dog top หนึ่งโอ้โหด่ากูหมาโอ้เกินไปแล้วฮัลโหลมันไม่มีคนเปิดแล้วน่าจะโอ้ยไม่มีละมีว่ะเฮ้ยเยอะแยะเลยโอ้ยโคตรเยอะอะไรวะเนี่ย โอ้โหใครมันเสกบอกเลยว่าโอ้ชิตเรียบร้อยครับ แล้วก็ไม่มีใครเปิด PVP เลยครับในนี้ไม่มีเลยโอเคไม่เป็นไรมันตายผมต้องขอบอกอย่างหนึ่งนะครับคือเล่นสายนี้คือมันโกงแล้วก็เกรียนมากๆแต่ก็มันก็มีแนวแก้ก็คือพวกเล่นแบบเป็นพิษก็คือเวนอมอะไรประมาณนี้นะครับสามารถแก้ได้แต่คือผมอยากให้คนที่แบบหัดล่าค่าหัวใช้ผลพาในการล่าไปก่อนก็คือแบบเหมือนหัดนะหัดเล่นแบบหัดปล่อย skill หัดวิ่งตามอะไรประมาณนี้นะครับคือเล่นชินหน่อยก็ค่อย เล่น combo ดูนะก็ลองไปเล่นดู เอ้ยโอ้โหโดลาสให้ตายเถอะ โอ้โหลาสเหรอ เฮ้ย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 ทำไมแหลกคอมแรงทำไมแหลก โปรหรือเปล่าฮัลโหล 3M โปรหรือเปล่าใครรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้มันเป็นเพราะอะไรคอมเมนต์หน่อยฮะเมื่อกี้เหมือนผมเคยโดนไงมีเด็กใน Discord บอกผมมาว่ามันจะมีพวกโปรอะเวลากด skill พวกเราจะ lag อะไรเงี้ยใช่ปะ ผมก็ไม่รู้หรอก ผมพูดไปงั้นแหละมามึงก็มาพวกเอาโปรมาล่าค่าหัวนี่ทำทรงเก่ง กูตบเขาให้เมื่อกี้มันมีอาการแหลกจริงนะไม่ได้แบบเอ้ยคอมผมแรงนะแล้วคือแบบอยู่เฉยมันแหลกมันไม่ใช่ดูตอนนี้นะครับท่านผู้ชมร้านเจมโคนะครับมีกิจกรรมแจกผลโมจิถาวรนะครับเดี๋ยวผมขึ้นบนหน้าจอให้ดูนะครับมันเป็นกิจกรรมก็ไปเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะครับผมบอกเลยใครได้ดีใจด้วยครับใครที่มองหาร้านกด game pass ราคาถูกนะครับแนะนำร้านนี้เลยนะครับเจมโคบริการกด game pass ในราคา rate 7นะครับบอกเลยถูกมากๆผลเสือ420 บาทเองแล้วก็มีโยรุถูกๆลองไปใช้ดูลิงก์ใต้คลิปปลอดภัย 100% ครับผมโอเคครับท่านผู้ชมคือตอนเนี้ยผมมาเล่นโลก3นะครับคือตอนเนี้ยคนนะครับน้อยมากๆก็คือเหมือนไม่ค่อยมีคนล่าค่าหัวก็คือแบบส่วนมากผมจะเจอแค่2.5 ล้านประมาณนี้ครับใช่คือเฮ้ยโอเคเจอแล้วครับท่านผู้ชมมาต่อยเลยครับ มาตายครับอย่างนี้ผมบอกเลยตายครับไม่น่าจะตายเร็วเกินนะโอเคครับผมเรียบร้อยครับผมไส้โปรดโอ้เขามาเปิดผมเองนะเมื่อกี้นี่โดนพาตบตึงๆฮะโอ้โหบวกกับเผ่าไซบอกโคตรโกงแล้วคือบัฟตึงแน่โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เขาท้าเรา1-1ต่อนะก็คือคนที่ผมฆ่าเขาเมื่อกี้แหละก็มาไอ้หนุ่มมา come on มาสลี่ผมจะพยายามไม่มันผม มาดิ ขอเน้นๆเอ้ยอ้าวกดไม่ออก มาโอ้ยดึงไม่โดนให้ตายเถอะมาดิต่อยครับต่อยฮะผมปิดพระก็ได้อะ เฮ้ยมาดิ เหมือนเขาเล่นก็กลัวนะเหมือนเขากลัวเราเปิดพระมั้งผมก็เป็นผมก็กลัวแต่มึงมาท้ากูทำไมวะ ก็ให้ตายสิ จะหนีไปไหน ฮัลโหลท้าผม1-1แต่มันหนีไปไหนวะน่ะโอเคเปิดพระเลยแล้วกันนะไอ้นี่ผู้เคราะห์ร้ายปะนี่ เสียดายอย่างหนึ่งคือมันเดินช้าครับ ชาร์จให้ตึงๆโอ๊ยกดไม่โดน มาดิโอ้โห2-1ก็ไม่หวั่นผมบอกเลย โอ้โหก็ดูความโกงมันแล้วกันนะคนดูก็คือแบบเผ่าไซบอก vs โอ้ไม่ใช่ vs ดิเผ่าไซบอกบวกกับผลพระบวกกับบัตรนี่โคตรโกงโดนทีนี่มีร้องครับผมคอมโบก็ยากด้วยเพราะตัวมันใหญ่ มัน combo ยากครับพระมัน ตายเรียบร้อยครับอีกหนึ่งค่าหัวครับอันนี้คนนี้ไลฟ์ต่อไปครับท่านผู้ชมมาไปไหน ไม่โดนพยายามคือเราต้องปล่อย skill นะครับถ้าไม่ปล่อย skill คือมันจะไม่ได้ค่าหัวเนาะก็ผมจะพยายามให้เลือดเขาเหลือนิดนึงแล้วก็จ้วงฮะ นี่ก็อย่า บางคนยังไม่รู้เลยเอ้ยโอเคครับนี่ไงโอ้โหได้แล้วครับ 30,000 ฮะมาดิโอ้ต่อมีแต่2.5 ล้านนะก็ไม่เป็นไรครับก็ขออนุญาตจบเลยแล้วกัน มันโกงด้วยแหละไอ้ คือมันโดน combo ยากไม่ใช่อะไรครับผมก็เลยลองเอามาเล่นดูเผื่อมีคนแบบอยากเอาเป็นลงเป็นลองไง เหมือนแคลนเหมือนแคลน แขนผมปะเนี่ยสุดหล่อ โอ้เอ้ยโอ้ยมันขว้างล่ะให้ตายเซ่ นี่ ต่อยครับ หมัดมวยถวยไทยคืออะไรวะ เฮ้ยแต่เจ็บอยู่นะเอาจริง ถือว่าเจ็บอยู่เรียบร้อยตายอีกหนึ่งโอ้ยอะไรนี่ค่าหัวฟรีขอบคุณครับหุ้ย 21.8 แล้วท่านผู้ชมผมจะบอกไว้อย่างหนึ่งนะครับเกมนี้คือเป็นเกมราคาหัวนะมันเป็นแนว PVP ผมก็ไม่เข้าใจทำไมแอดมินแม่งชอบให้ฟาร์ม คือแบบแต่ละอย่างนี่ฟาร์มโอ้ยโคตรนานอ่ะเอ้ยมามัน หนีไปไหนนะ ตายเรียบร้อยไส้โปรดอย่าด่ากันเลยนะ เกมมันเป็นเกม PVP ฮะนี่ครับคือเราทำความดีครับฆ่าแล้วก็ให้ผลคนไทยไหมคนไทยครับฆ่าแล้วให้ผลโอ้โหนี่มันสุดยอดจริงๆเฮ้ยเหมือนเขาแคลงฮะท่านผู้ชมมาขอเปิดพ้าหวดเลยว่ะมาดิมา อ้าวไม่เปิด PVP อะไรวะเนี่ย โอ้จบเลยว่าจะได้ดวลสักหน่อยตรงนี้มีฮะท่านผู้ชม มาดิ มาดิอะไร ผลมังกรแล้วทำไมฮะ มังกรแล้วอะไรครับโอ้ย มาดิ โอ้จุโก้ เจอบอกเลยเจอครับนี่ต่อยฟรีต่อยฟรีอ้าวโดนที โอ้โดนทีแบบกระตุกจิตกระชากใจกันเลยทีเดียวอ้าวตายนะตายนะเฮ้ยไหนวะ หาย นั่นนึงนะไปไหนแล้วโอ้โหมันบินขึ้นไปขึ้นฟ้าแล้ว คืออ๋อโอเคครับท่านผู้ชมคือผมจะว่าไงดีวะคือเด็กมันไปเรียนไงมันก็เลยแบบ อันเนี้ย คือคนมันเลยน้อยด้วยแหละมาดิ ตายนะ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 นี่เรียบร้อยครับผมข้าวหัวฟรีโอ้ยอะไรมัน ชิวเกินครับท่านผู้ชมมันเหมือนมาเกียนเลยนะ EP เนี่ยมีคนอีกคนนึง เลเวลตันซะด้วยผมแนะนำใครที่แบบเบื่อการแบบ combo นะก็ลองอันนี้ดูแต่คุณอาจจะโดนด่านะฮะอ้าวหายไปไหนแล้วมันเนี่ยช่างมัน นึกว่าไปไหนมาแอบอยู่นี่นี่เอง โอ้โหอะไรครับเนี่ย โคตรเหี้ยเลย <laughs> โอเคขออนุญาตตีตัวนี้ก่อนนะโอ้อะไรโคตรเหลี่ยมอ่ะ ขออภัยด้วยนะคนเมื่อกี้โอ้ โห3ตัวเลยเหรออ้าวนึกว่ามันออกมาโอ้จบเลยเฮ้ยมันออกมาเอ้ยมันสวยครับตอนนี้เขามีการบวกกันเกิดขึ้นนะครับ ขออนุญาตเผือกเลยตอนนี้เหมือนจะมีลุมหมอ ไม่น่ารักเลยนะ ตายหนึ่งมา ก็มาดีมาดิ มาดิไม่รอดผมบอกเลยไม่รอดครับยังไงก็ไม่รอด เฮ้ย โอ้โหมันสวนว่ะไอ้หนุ่มนี่ เรียบร้อยสวนหนอง ขอบอกกันเลยว่าห้ามสวนผู้ใหญ่อุ้ยข้าวหัวฟรีเลยเนี่ยพูดเงี้ยคำเงี้ย มาดิมาดิตายนะมาขำตายนะเรียบร้อย เรียบร้อยครับมีคน ออกไปคนนึงโอ้โหโคตรชิลโคตรเหลี่ยมด้วยโอ้โหไอ้แม่ยิ้มพลังเทพเจ้า ให้ตายเถอะมึงเปิดปะน่ะไม่เปิด PVP ด้วย โอ้ยโอ้โหดูมันทำครับท่านผู้ชมแล้วใครมันจะตีทันมันวะเนี่ย โอ้ดูมึงทำ ไอ้แม่ยิ้มคนไหนวะคนนี้โอ้เดวิลโนฟ CUQ โอ้โหโปรตึงๆเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่รู้ว่ามันสนุกไหมนะถ้าสนุกก็ขอบคุณมากแล้วใครดูคลิปนี้จนจบนะฝากเม้นต์หน่อยครับว่าเฮ้ยพี่ผมดูจบนะผมจะได้รู้ว่า100กว่าคนในช่องผมเนี่ยจะมีคนดูแบบจนจบสักคนหนึ่งไหมก็ฝากเม้นต์หน่อยนะถ้าใครดูจบโอเคครับเจอกัน EP หน้าฝากดู EP หน้าด้วยนะจุ๊บจุ๊บ